ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานกว่า 6 เดือน กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เปิดตัวเว็บไซต์ www.ของดีทั่วไทย.com ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรม ให้เป็นพื้นที่ขายสินค้าทางออนไลน์ของผู้ประกอบการไทย ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดจำนวน 300 กิจการ โดยได้นำสินค้าหรือบริการขึ้นโพสต์ขายฟรี แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ช่วยตั้งต้นให้ธุรกิจมีช่องทางการตลาดออนไลน์ได้เร็วขึ้น มีเครื่องมือประชาสัมพันธ์สินค้าบริการ ผ่านช่องทางออนไลน์เป็นของตนเอง โดยการจัดทำสื่อโฆษณาในรูปแบบคลิปวิดีโอ ความยาว 40 วินาทีลงบนเว็บไซต์ เพื่อเตรียมตัวก่อนเข้าสู่โซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มตลาดออนไลน์ที่มีชื่อเสียงอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต รวมทั้งมีการพัฒนาผู้ประกอบการผ่านการอบรมกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ในหัวข้อ Personal Branding Content Marketing สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพื่อเพิ่มยอดขาย 200 เท่า นำโดยสุดยอดวิทยากร คุณโซอี แพทย์หญิง โสภา พิมพ์สิรินิต เพื่อให้ผู้ประกอบการได้เปรียบในการแข่งขัน เพื่อธุรกิจที่โตไวขึ้น รวมทั้ง Content Marketing ที่เป็นหัวใจหลักในการสื่อสารทางการตลาด จากร้านค้าไปยังลูกค้า สร้าง branding ที่แข็งแรงและยั่งยืน อีกทั้งกระตุ้นยอดขาย โดยมีผู้ทรงอิทธิพลทางสื่อออนไลน์ หรืออินฟลูเอนเซอร์ คุณโดม และดีเจนุ้ยช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ผู้บริโภคได้พบเห็นสินค้าและบริการบนเว็บไซต์ของดีทั่วไทยมากขึ้น และได้ทำการจัดงานของดีทั่วไทย DBD รวมไว้ในที่เดียว เป็นการเปิดตัวเว็บไซต์ของดีทั่วไทย www.ของดีทั่วไทย.com เป็นที่รวบรวมสินค้าและบริการจากทั่วประเทศแบบ e-directory ซึ่งเป็นช่องทางการขายที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมอย่างเป็นทางการ
ก็ดีใจยินดีแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะที่มาร่วมเปิดงาน ของดีทั่วไทย DBD ร่วมไว้ในที่เดียวนะคะในวันนี้ก็คือรู้แล้วว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยนะคะมีหน้าที่ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ย มีโอกาสทางการตลาด แล้วก็มีช่องทางการขาย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการขายก็คือการตลาดออนไลน์แน่นอนอยู่แล้วเราปฏิเสธไม่ได้นะคะเราก็มีการเพิ่มช่องทางการขายบนเว็บไซต์ของ DBD นะคะก็คือของดีทั่วไทย .com เรามีการกระตุ้นยอดขายของสินค้านะคะแล้วในการจัดการในวันนี้เราก็ส่งเสริมนะผู้ประกอบ ออนไลน์จำนวน 300 กว่าร้านค้าทั่วประเทศนะคะ ให้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็มีการกระตุ้นยอดขายไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อโฆษณาทำคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็มีการสร้างการรับรู้ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ทำให้ สินค้าเนี่ยค่ะเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะบนเว็บไซต์ของดีทั่วไทยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีการคัดเลือก ผู้ได้รับรางวัลนะคะเป็น The Best Seller Top 10 นะคะจำนวน 10 ร้านค้า ซึ่งก็ต้องขอ ชื่นชมนะคะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยกับทั้ง 10 ยอดนักขายออนไลน์ในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมีการ showcase จำนวน 10 ร้านค้านะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่ต่อจากนี้ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียง เข้ามาช่วยกันนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพจากทุกภูมิภาคนะคะ ผู้เข้าร่วมงานก็คือจะได้มาช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนาน สุขใจทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะคะ งานวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการช้อปปิ้งสินค้า The Best Shop Best Seller Top 10 ของเรานะคะ ท่านก็จะได้สินค้าของดีราคาประหยัด สอดคล้องกับวิถีชีวิตแนวใหม่
ครับ
New Normal นะคะ ท้ายสุดก็ขอเปิดงานของดีทั่วไทยรวมไว้ในที่เดียว ในโอกาสนี้ก็ท่านก็จะไม่พลาดสินค้าดีๆ ราคาประหยัด
5 4 3 2 1
4 3 2 1นั่นแหละค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดงานนะครับอย่างเป็นทางการครับผมกับของดีทั่วไทย DBD รวมไว้ในที่เดียว